สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน อ่ามื้อนี้มาพบมาพ้อกันที่เก่าครับหลังสงกรานต์มาแล้ว อืมมื้อนี้ก็ไลฟ์สดให้ไปเบิ่งแล้ว ในเพจอืม บัดนี้มาเบิ่งการวิธีการทำครับอย่างที่บอกแล้วครับมื้อนี้งานเข้ามาแล้วครับหลังสงกรานต์แต่ว่าเพิ่นมาเข้าคิวไว้แต่ก่อนสงกรานต์พุ่นล่ะบ่มีเวลาให้เพิ่นนอนบ่สั่งแม็ก อ่า เป็นตู้ชุด อ่า ถึงซาวนอนบ่ชุดใหญ่เนาะ ใน X Series ครับ X Series ปีสองพันสิบเก้าอะครับสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าครับ ตัวก้อนสิออนิวน่ะเอ่อตัวก้อนปีสองพันยี่สิบตัวก้อนพลิกโลกอ่ะว่าไง ปีสองพัน สิบเก้าใหม่ๆอยู่ครับกับเครื่องเสียงแอบดังชุดใหญ่ครับนี่ครับตู้นี้เป็นตู้แบมพาร์ทหรือตู้ฟาดนะครับ แล้วแต่ผู้สิเอิ้นว่าตู้ฟาดหรือตู้แบมพาร์ท นี่ครับ เป็นดอกสิบนิ้วเนาะแม่นบ่สร้างแบกแต่ว่าสิไปคุยกันอีกอยู่ทีนึงว่า สิเอา ดอก แบนหรือสิเอาดอกของแอบดังเองนอนบ่ มีอยู่ครับอ่าเป็นดอกไอ้สิบนิ้ว ของแอบดังครับแล้วว่า เดี๋ยวจะคุยกันเพิ่นถึงให้เพิ่นได้อยากดอกแบนเพราะว่าแบนเพิ่นอยากได้แบนของโทรทัศน์นั่นบ่ เออบ่แน่อาจจะเป็นโทรทัศน์ที่เป็นทิกเกอร์ยังค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึงเฮ้ยสิเป็นแบรนด์ของแอบดังครับอยากจังค่อยเบิ่งอีกทีนึงพอสิคุยกันอยู่แต่ว่าเริ่มประกอบตู้แล้วครับอันนี้สิมีทั้งตู้ทั้งแผงซาวเลยครับเดี๋ยววิธีเฮ็ดวิธีทำจังได เดี๋ยวไพพ้นสิพามาเบิ่งอ่าว่าวิธีทำสูตรการเฮ็ดการทำเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวไพพ้นสิพามาเบิ่งว่า กับการเฮ็ดการทำครับว่าเฮ็ดจังไดแน่กับตู้ชุดนี้กับตู้แบมพาร์ทครับดอกสิบนิ้วแล้วครับชุดเนี่ย นี่ครับก็คือใส่ไม้อัดยี่สิบมิลเนาะทางแม่กันบ่ อ่าไม้อัดยี่สิบมิลแล้วครับนี่ ไม้อัดยี่สิบมิล มาประกอบครับ อันนี้เป็นงาน built-in แล้วครับบ่เป็นตู้สำเร็จครับอันนี้เป็นงาน built-in ครับอืม อ่าตู้ ดอกซับดอกสิบนิ้วเจ้าแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบแล้วครับสิบนิ้วแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบครับชุดเนี่ย อ่าเดี๋ยวสมมติเบิ่งว่าสิเป็นสิได้ดอกอันไหนอืม อ่านี่ครับสร้างแม็กเริ่มประกอบขึ้นมาแล้วครับตีเป็นกล่องเป็นลูกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปพ้นสิวัดจะเบิ่งมาความยาวความกว้างเท่าใดหุบส่ำใดเลือกส่ำใดกลับมาเบิ่งหลอดสูตรเดี๋ยวไปพ้นสิบอกเองสูตรอืมเออว่า ตู้แต่ละใบนี่ความกว้างความนั่นอยู่เท่าใดลิ้นเลื่อนอยู่เท่าใดลิ้นยาวปานใดใส่ไก่เรียกไก่อ่าสิเลิกสิตื้นส่ำใดเดี๋ยวกลับมาเบิ่งเดี๋ยวไปพ้นสิมาวัดให้เบิ่งตามแม็กกำลังตัดสิประกอบอยู่ อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับรับรอง อ่าความรู้ เกี่ยวกับการเฮ็ดตู้เชียงเสียงนี่มีแฝงไว้ทุกคลิปครับพยายามเบิ่งไว้ครับถือว่าเป็นวิชาติดโตครับเบิ่งเพื่อเป็นการ อ่า เก็บข้อมูลครับเล็กๆน้อยๆอาจจะบ่ได้หลายแต่ว่าก็เก็บไว้ครับเพิ่มเติมกันไว้หม่องเล็กหม่องน้อยคลิปละนิดละน้อยครับก็สิไปรวบรวมกันได้หาจะผู้ใดเพิ่นอยากเฮ็ดเองหรืออยากทำเองก็สามารถเฮ็ดได้ทำได้ครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับอ่ามีฝึกมีบอกไว้ทุกคลิปครับศึกษาไปนำกันครับว่าการเฮ็ดเสียงเสียงเป็นจั่งใด อืมก็ลองเบิ่งกันไปครับเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวไปพ้นสิพาเบิ่งเอาทางแม็กเดี๋ยวมาจับนี่ไว้จะค้าวนะ อืมเดี๋ยวไปพ้นสิว่าเบิ่งครับการตีกลองทางแม็กแล้วสิไปตัดไม้แหละแต่ว่าจะเฝ้าตัดซฟ้าเอ่อกำลังเหลี่ยมมาฝนกำลังสิตกอืมเดี๋ยวไม้สิถือฝนเก็บไม้ก่อน โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกันอืม ตัวเลขขึ้นแล้วเนาะ
อืมเป็นไง
นี่ครับมาเบิ่งบัดเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์แม็กเราจับกล้องให้พอเราบอกว่าขี่ข้านภาคให้เบิ่งแล้วว่าให้ไปพ้นภาครถมานี่ครับตู้ความยาวของไม้ด้านหน้าเลยครับอันนี้อันนี้คือปีนขึ้นนี่เป็นด้านท้องเลยครับด้านหน้าคืออยู่ข้างล่างเลยครับอันนี้คือเราประกอบทั้งด้านท้องขึ้นก่อน นี่ครับ อันนี้ตู้สิบนิ้วนะครับ หน้าไม้ร้อยยี่สิบสามเนี่ยอ่ะแต่แม็กซองลองหน่อยมึงเด้อ
สุดน้ำไม่พอดี
เออสุดหน้าไม้ร้อยยี่สิบสามเซนนะครับนี่นับเป็นเซนร้อยยี่สิบสามเซน มองนี่เขามาเว้าคือว่าเป็นเผารถครับมองช่องกลางรถอันนี้เป็นรถปิกอัพครับ นี่ครับ สิบเซนนะครับเนี่ย ความลึกความลึกนี่คือสิบเซนครับข้างละสิบเซนครับกว้าง กว้างนี่ข้างล่างนี่ยี่สิบเซนครับแต่ข้างเทิงนี่ยี่สิบสามเซนครับเออสามสิบสามเซนครับ สามสามยี่สิบสามครับนี่ความกว้างของ slope ลงครับนี่ได้ แล้ววันนี้ ความสูง ความสูงของไม้ครับ ความสูงของตู้เลยก็ว่าได้ อยู่ สิบเอ็ดครับ สามสิบเซนครับนี่ครับตัวแดงๆเนี่ยเอาเราเป็นเซนนะปล่อยพ้นขนาดเซน สามสิบเซนนะครับความสูง
มันก็สิไม่นู้นข้างบนก็สิพอดีละสิบ
เออ
สิบสองกว่าสิบสามบ่เกินสิบสองบ่เกินนี่ละ
บ่เกิน สิบสามครับ อยู่ประมาณสิบสามนะครับพี่น้องถ้าใช้ top ของบนนอนว่า
ครับ
top ของบนอีกยี่สิบมิลก็อยู่ประมาณสิบสามพอดีแต่ว่าตัดไม้เนี่ยก่อนเขาจะไปใช้ top บนตัดไม้นี่คือสามสิบเซนนะครับเนี่ย สามสิบเซนเลย ความสูงไม้ก่อนจะประกอบเส้นหน้า top อยู่สามสิบเซนครับ มองนี้ อ่ะอย่าไปทางนั้นยังไง อ่าเดี๋ยวดึงกล้องออกมาเลย มองนี้คือกันครับเนี่ยมองนี้ความสูงก็อยู่สามสิบเซนคือกันครับที่ต้นแดงนี่สามสิบเซนแต่วันนี้ พอจะ จากนี้ไม่นี่เขาวัดแล้วนี่ครับ นี่นะครับ สี่สิบสามเซนครับเนี่ย จากหัวไม้นะครับตัดตัดตัวข้างเนี่ยสี่สิบสามเซน ตัวหดนี่ อยู่ อ่า สิบแปดเซนสิบเก้าเซนน่ะอ่ะสิบเก้าเซนเลย มองหดสิบเก้าเซนนะครับไม่เนี่ยยาวสี่สิบสามนะครับสี่สิบสามเซนเนี่ย อ่ามาตัดเว้าลงไปเนี่ยมองเว้าเนี่ย ก่อนเขาสิเว้าเนี่ยอยู่ สิบเก้าเซน บัดนี้ช่วงที่สิเว้านี่ slope คือช่วงนี้ slope ลงครับมาหอดบักนี่จากหัวไม้นะครับนับจากหัวไม้เนี่ย ยี่สิบเก้าเซนครับบ่ถึงสามสิบอืม ยี่สิบเก้าเซนนะครับมองบักลงเนี่ย จากนี้ ก้อนสีสโลปเนี่ยอยู่สิบแปดเซน มองนี้ ยี่สิบเก้าเซน จากนี้มานี่ก็อยู่ สิบสี่เซนครับเนี่ย ก้อนสีบอกก้อนสีหยังเข้าใจนะครับให้เข้าใจตามนั้น ตามที่ไฟพ้นบอกอะ ความสูง มองว่าวเนี่ย ว่าวสโลปมาความสูงอยู่ สิบเจ็ดเซนครับเนี่ย ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเซนแล้วเนี่ยความสูงมองนี่บ่สำคัญเด้อครับ มองนี้สูงสามสิบ มองนี้ สูงสิบเจ็ดเซน มองมองมองช่วงล่างแล้วครับสิบเจ็ดเซน อันนี้ไม่ตัวนี้กับตัวนี้ ยาวสำคัญนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเซนนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเซนทอกัน ไม่ไม่ตัวนี้กับไม่ตัวนี้สิยาวทอกันแต่ว่าความสูง ของไม้ปิดดาบ สิอยู่ สิบแปดเซนครับ ความสูงสิบแปดเซนเลยตัวนี้ พอตัวนี้กับสิบแปดเซนด้วยกันนะครับมองสูงขึ้นมานี่สิบแปดเซนมองสูงมานี่สามสิบเซนครับ ตามที่บอกเบิ้งดีๆนะครับจำไว้ดีๆกันเบิ้งบ่เข้าใจนะกะเพเบิ้งดูดู สิเข้าใจเวลาประกอบ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ้งอ่ะสูงกล่องมาดูสแม็ก อ่ายกกล่องมาเลยกันเวลาประกอบ ไม่ให้เอาไม้มาติดหัวตัวนี้นะครับเอาหน้าไม้มาแปะหัวนะครับข้างหลังเหมือนกันอ่ะเวียงกล่องมาข้างหลังอันนี้ก็ปิดหัวไม้ข้างนี้แล้วครับเนี่ย เวลาประกอบ ข้างนั้นคือกันนะครับอ่ะยกขึ้นอย่างไรด้วย เออข้างนั้นก็ต้องให้ประกอบขึ้นกันนะข้างนี้ครับก็สีแดงว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ นี่ หลังจากนั้นก็ เอาไม้มาปิดหนีเนาะซาแม็กนะ
ครับ
ไม่ปิดหนีแต่ว่าให้หนูลงข้างในนะครับจะให้นูนขึ้นปิดลงข้างล่างครับ ก็คือ นี่ครับ อ่ะเอากล่องลงดูนี่ครับ อ่ะสูงลงมาจังหน่อย นี่ครับเอาไม้มาเทียบลงนี่ครับอันนี้ก็ตัดอีกชิ้นหนึ่งครับมาปิดแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ก็คือกันเนาะ อันนี้ปิดเทิงบ่
ปิดล่างนั่นล่ะ
ปิดล่างนี่เนาะคือกันครับ อายุข้างในครับนี่ ถ้าปิดเดี๋ยวสิตัด นี่ครับไม้หมูนี่ครับที่ตัดไว้เสียมาแปะเป็นช่องครับ เดี๋ยวเบิ้งไปเรื่อยๆครับโอเค เราประกอบแบบไหน โอเคเข้าใจตามกันเดี๋ยวสั่งแบงค์เลยตัดไม้มาเนี่ย ตามที่พอยเพี้ยนสี่พอย พ้นสี่ไม้สี่มือละ
แม่นบ่
อยากถือคือแมนเมียแล้วพอยพ้นเสาแล้ว ทุกขั้นตอนก็ต้องขันลาสกูนะครับเอากาวหยอดแล้วขันลาสกู นี่ครับอันนี้คือตู้แบมพาด หรือตู้ฟาด ดอกสิบนิ้วครับแม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบคือหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้นอนวะ แต่ว่า
เสร็จแล้ว ตลับเมตร
นี่อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องอาทีหัวหมุนคนสูบจังไร มือกล้องมือไม่แต่แม็กบ่เคยจับกล้อง เคยแต่อยู่หน้ากล้อง ให้ไปอยู่หลังกล้องมื้อนี้จับบ่เป็นแล้วว่ะ นี่ครับเดี๋ยวคือหลังจากประกอบได้กล้องแล้วภายนอกได้รอบไปแล้วนะครับอ่าก็ตามคาไม้ที่เขาวัดตัดประกอบนะครับมันสิได้ทำไดกะตัวเลขก็อยู่ประมาณนั้นน่ะ บัดนี้เขาก็เอาตัดไม้มาใส่ช่วงกลางครับ ช่วงกลางเขาก็วัดจากนี้ขึ้นมานี่ไม้อันนี้มานี่ฮอดนี่แหละครับ มาแปลกันว่ามองนี่มาเนี่ยกว้างเท่าไหร่เขาก็วัดเอาครับเนี่ยจังที่ตัวเลขบอกนึงนะมองสิปิดขึ้นมานี่ก็ตัดไม้จากช่วงเนี่ยความกว้างอะอยู่ประมาณไหนก็วัดเอาจากนี้มานี่แหละครับ นี่ตัดยาวแบบเราเนี่ย
ตัดนี่แหละ
อืม ยัดลงไปในกล่องให้มันพอดีครับเอาตัวเลขมันพอดีภายในแหละครับ ตัวเลขมันได้แล้วพอเขาเขาประกอบกล่องให้มันได้กล่องแล้วบัดนี้เขาก็มาเอาตัวเลขภายในนะครับตัดวัดไปเลยบัดนี้ อืมอันนี้เขาก็ดี มีตัวหนึ่งว่าเพติดนี่ครับ วันนี้ก็ปิดไปนี่ไปนี่แล้วเบิ้งไปทีละน้อยครับ อืม
อ่าอันนี้เป็นวัดอะไร
นี่ปิดแบบนี้ ตัวเอียงก็สิเอียงแบบนี้ครับเนี่ย
มันจะเป็นพอดีนะ
อืมโอเค
อ่าตรงนั้น
นี่ครับ อันนี้คือเราปิดข้างล่างเลยนะครับอันนี้มาปิดตัวเนี่ยเทิงแต่ว่าตัวเนี้ยให้มันเลื้อยมาด้วยครับเนี่ยให้มันเลื้อยมาหนีแล้วตัดไม้ครับให้มันยาวมาหอดนี่ครับว่ามันเลื้อยมาเลื้อยมาจากหม่องพักนี่ครับพอมันมาหลับมันสิมาร้องกับไม้ตัวนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวเอาไม้ตัวนี้มาร้องที่สร้างแมกวางหนึ่งที่ตัดมานี่แต่ว่าตัวนี้ต้องเพด้วยครับเนี่ย
ไม่เกี่ยว เอา
ไม่ไม่ตัวสิมาปิดปิดเนี่ย ต้องเพข้างล่างครับเพื่อเสียมันมาชี้ตัวนี้ครับ อืมกำลังวัดอยู่
เข้าไปให้เสมอเด้อ
อ่ะ
มาไปไปเดี๋ยววัด มาวัน มาแล้วเนาะ
อืม เสมอคนนี้เขาก็มาเลยครับ นี่ครับตีเส้นไว้ครับเพื่อว่าสิไปจอครับ ก็คือสิจอลงนะครับเอาตีเส้นจากวัดข้างล่างที่คือเราเฮ็ดตรงหนึ่ง
ตัด
อ่าเพื่อสิตัดเพื่อสิเฮ็ดให้มันเป็น หูตรงกันเว้าตรงกันบ้างนี่ครับมันเป็นคานวางเพื่อสิมาเพนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาวางให้เบิ่ง
น้ำหรอ
นี่ นี่ครับรางพรมก็มาละ
แบบนี้
นี่ครับไม้ตัวนี้ที่ว่าวัดอ่ะตรงหนึ่งเอาไปตัดเป็นสี่เหลี่ยมกันเลยครับตัดเป็นสี่เหลี่ยมลงเลยเพื่อสิมันรับกันกับข้างล่างนี่ครับเนี่ย นี่รับกันเลยมองนี่เพ่ครับเนี่ยให้ทำแบบวัดให้มองเนาะ อันนี้เพ่เด้อเนี่ย
เทว่าท่านใดอยู่
นี่ครับเพ่
เทแล้ว
เพ่เพื่อสิมันวางเขาเหลี่ยมครับเนี่ยเนี่ยทางแม่กำลังวางนี่นี่ครับเนี่ย
ท่านใดอยู่เท
เจ้าตัดร่างเก่าเจ้าบ่เนี่ยผมเนี่ย
เพ่ปุ๊บอืม เพ่ปุ๊บ
นะ
เจ้าตัดผมร่างเก่าเจ้าอยู่บ่
นี่ครับ วางแบบนี้ครับเดี๋ยวก็ยังค่อยมาติดนี่
คือตัดเป็นสองมือคือกันวะ
อ่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆ
สั่นก็
คือสั่นก็เรา
นี่ครับ
เอาสั่นก็
เพ่หัวไม้แล้วครับไปวางติดกันพื้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เคียบหัวขึ้นมาแบบนี้วางแบบนี้ครับ
สั่นอยู่ว่าหนู
ขันติดขันติดกันไปเลยแบบนี้ครับมา
หามิ่นสั้นนะ
โอเค
หามิ่นหามิ่น
นี่ครับหลังจากเพทั้งหลังแล้วมันบ้องหนึ่งเพซีหาทั้งหลังแล้วมาเพข้างเทิงเลยครับข้างเทิงนี่ก็ต้องเพนะครับเนี่ย
สี่สิบห้าก็มาเป็นสี่สิบหกเต็
อ่าตัดออกเพเพื่อว่าสีมันหดให้มันได้นี่ครับให้มันได้ครับขนาดยี่สิบมิลข้างเทิงพอสิมีแผ่นหนึ่งก็ปิดนี่ครับเอายี่สิบมิลมาปิดนี่ก็คือเพซีหากันนะครับพอวางเฉียงครับเนี่ยวางเฉียงเสียงก็ต้องเพทั้งข้างล่างข้างเทิงครับเพื่อเสียวไม้มาปิด เดี๋ยวไม้ให้เขาหน่อย นี่ครับไม้ตัวนี้เห็นว่าวางนี่ครับปิดให้มันพอดีนี่เห็นบ่นี่ครับเนี่ย
เสมอขอบ
อ่าก็ต้องให้มันเสมอครับหลบลงยี่สิบมิลเหมือนกันครับนี่ทั้งข้างนี่ครับให้มันได้วัดไว้ทีแล้ววัดไว้เนี่ย เอาน้ำนั่นเขาก็มาใส่กึบนี่ขันใส่เลยครับนี่ ปึ๊บขันมาหันนี่ปึ๊บก็มาลงนี่ครับเนี่ย มาปิดนี่ อืม เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยโอเค
ไปเรื่อยมันไป
อ่าอันที่เป็นตู้ป่ะ นี่ครับเวลาขันก็ต้อง พลิกหน้าขึ้นบัดครับมันหงายหลังเลยครับพลิกขันที่พลิกตัดไม้ของมันคือหงายหลังบัดนี้ พลิกลงครับบัดนี้เอาทั้งหน้าขึ้น ขันครับจากทางนี้ลงไปแล้วครับตัวไม้เพของหนึ่ง นี่แข็งเอียงครับแข็งเฉียงเฉียงเฉียงนะครับขัน ขันที่ที่ขันหนาๆเลยครับเนี่ย นี่คือสร้างพงคนควนหัวครับ นี่ขันหนาๆซีซีได้สน็อตสกรูครับเนี่ย ไม่ เอ็ม ดี เอฟ ยี่สิบมิลขันเลยน็อตหนาๆน็อตสกรูครับบ่ดังดีหูไป บ่แน่นบ่หนาบ่ถาวรค้อนทุบเบิ่งก็ได้ครับพี่น้อง ก่อนจะขึ้นติดตั้งให้เจ้าของรถค้อนทุบเบิ่งก่อน
มันแตก
คันแตกคือเฮ็ดไหมอืม คันบ่แตกก็คือใส่ได้ คันบุบคันหยังก็ให้เจ้าของรถเพิ่นรับผิดชอบเอา <laughs> นี่ครับ
อันนี้เจ้าผม
วิธีการประกอบ นี่ครับ ตัดไม้ความกว้างให้มันได้นะครับ ความกว้างจากหมองนี้ไปหาหมองนี้เนี่ยครับตำตำแหน่งวัดเนี่ยครับให้มันได้ความกว้างกันแล้วก็ตัดสองท่อนครับเนี่ย อ่าเนี่ยวัดความยาวจากนี้มาฮอดนี่ครับเนี่ยแล้วก็มาแปะครับ หมองนี้เขาไปเพที่หลังครับต้องเขาไปเจียที่หลังเลย อ่าเนี่ยครับตัดเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อนละมั้งปิดครับขันทางสั่งพวกเราขันเนี่ยว่า นี่คือขันปิดมองนี้ก็จังค่อยใส่ผักอีกนึงก็ปิดหนีมานี่ครับมองนี้ใส่ไม้ปิด ปิดตรงแล้วครับปิดตรงลงนี่เป็นปล้องล่ะอืม อืม นี่ครับปิดปิดตูดครับนี่คือปิดตูดคือด้านล่างครับนี่ นี่ครับ ให้เบิ่งไปจังหน่อยเพื่อเข้าใจครับ เดี๋ยวดีว่าคอยพ้นสัตว์กล้องไว้หลายเบิ่งบ่เข้าใจไว้ล่ะอ่ะเบิ่งซ่าๆก็ได้นี่ โอเคเข้าใจแล้วเนาะตามมานี่ครับ หลังจากปิดนี่แล้ว ที่ว่าบอกไว้ว่าตัดเนี่ยครับอย่างที่บอกบางหนึ่งจะพ้นฟ้าข่อยเนี่ยครับไอ้ให้ตัดไม้นะครับเนี่ย มาปิดเหลี่ยมข้างๆเนี่ยครับเนี่ย
แล้วข้างบนก็ต้องได้จอด
อ่าตัดไม้นี่ไปปุ๊บอ่าตัดไม้ข้างล่างครับมาแปะ
น้องของมาจอที่เดียว
อ่า ปิดนี่แหละปิดตูดครับอืมแล้วก็มาเจียวครับให้มันเสมอแล้วมันนี่ข้างนี้ก็คือกันครับแปะคือกันครับข้างนี้แหละเนี่ยขันครับอันนี้ก็เฮ็ดอีกชิ้นหนึ่งครับลงมาปิดในช่องนี่เป็นค้านครับค้านกลางครับมองนี่ นี่จอหูแบบนี้แหละโอเค กับการติดไม้ก็พอได้หูแล้วเขาก็ตัดนั่นแหละครับตัดประกอบไม่ยากครับอันนี้ก็ได้ มันเหลือหูเท่าไหร่เขาก็ตัดประกอบเท่านั้นอันนี้ทางแม็กซี่เกียร์ออกอยู่แม่นบ่
แม่นครับ
slope เนี่ยครับมองนี่ต้อง slope เหลี่ยมออกเลยครับนั่นเนี่ยมองที่มันนี่ไว้เนี่ยเขาต้อง slope ให้มันลงแบบนี้ครับแต่มันกลืนกันครับนี่ ทางนั้นก็จะ slope กันโอเคเอาให้เราเฮ็ดซะบัดนี้ นี่ครับทางในก็จะเป็นแบบนั้นครับเป็นกล้อง นี่ครับ หลังจากประกอบนั่นแหละสุยางมันยังมาขันน็อตครับเนี่ยขันน็อตเข้าให้เบิดนี่นี่ที่เป็นกล้องที่ผมวางมาหนึ่งครับเนี่ยตัดใหม่มาแปะกันก็เฮ็ดเป็นค้านข้างล่างครับเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยกำลัง ขันน็อตครับขันน็อตที่ๆเลยครับหลังจากขันน็อตแล้วบัดนี้ก็เอา กาวลาเทคครับผสมกับ ที เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยครับ มาโป้ครับโป้เบิดทุกหม่องเลยครับนี่ห้ามฟิวห้ามหยัง อ่าโป้แน่นๆหนาๆครับ ไม่ยี่สิบมิลนี่ครับแน่นหนาถาวรแน่นอนครับเบิกๆแน่นๆหนักๆครับ การเฮ็ด
อาจารย์ปูด
เชียงเสียง รถครับ โอเค นี่ครับหลังจาก ประกอบแล้วครับตอนฉันนี่วางลิ้นวางหยังก็คือโป้กันครับนี่โป้ โป้ก็คือนี่สั่งพงโลผสม เอา ขี้ เอ็ม ดี เอฟ ผสมกับกาวลาเทคครับ ขี้ เอ็ม ดี เอฟ เป็นต้องฮอนก่อนนะครับเนี่ยที่มุนๆที่เขาเจ็บจากเนี่ยครับ เจ็บจากพื้นที่เขาตัดออกหาตะแกรงครับหาตะแกรงมาฮอนก่อนให้มันละเอียดครับเอามูที่ละเอียดละเอียดครับมูที่ผ่านตะแกรงนะครับเอา แล้วก็มาผสมกับกาวลาเทคแล้วก็มาโป้ครับเนี่ย สูตรนี้ถือว่าเหนียวคักครับทนคัก
หลุดได้นี่ไหมสีโป้
อ่า นี่เดี๋ยวสร้างพงละโป้บ้างครับนี่ โป้ให้มันเข้าครับ นี่แหละให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นอย่างเดียวขัดเอาอีกทีนึงครับ อ่า ถ้างานโชว์กับโป้ดีๆครับอืมงานบ่โชว์กับโป้ดีๆคือเก่าหั่นล่ะอืม อ่าต้อง
รอบเดียว
ดีๆอืมนี่ครับ เอาเหล็กโป้หรือเคียงโป้นะครับ แต่เขาให้มันเข้าในหูในหยังครับที่มันเป็นหูเป็นหยังไงแต่เขาเรียบร้อย นี่ นี่ครับ หัวน็อตหัวหยังอะโป้ครับโป้เบิด ทุกซอกทุกซอกทุกมุมนี่ครับการโป้ ต้องโป้เขาบ่ให้มันฟิวครับถ้าฟิวเมื่อใดก็คือตู้เสียเมื่อนั้นครับตู้คือบ่ได้ครับคันตู้ฟิว แก้ยากครับเฮ็ดแรกๆเริ่มต้นก็ต้องเฮ็ดให้มันเนียบๆเลยครับเฮ็ดมันดีๆเพื่อสิบ่ได้นั่นคันเฮ็ด บ่ดีแต่ที่แรกเวลาแก้มันแก้ยากครับ นี่โป้เขาเหลี่ยมเขาลายโป้บ่ให้มีหูฟิวบ่ให้ลมออกลมเข้าได้ครับ กับการเฮ็ดตู้เครื่องเสียงครับนี่ โอเค เอากาวลาเทคกับขี้ เอ็ม ดี เอฟ มาผสมเข้ากันครับ ตีตีมันเข้ากันดีๆละเอียดละเอียดแล้วก็มาโป้ครับเนี่ย โอเค
พอโป้แล้วก็รอให้แห้งครับ รอให้ที่โป้ไว้แห้งก่อนครับภายในตู้แล้วก็จั่งค่อยสิได้มาเริ่มประกอบลิ้นทีหลังครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการประกอบลิ้นครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ